สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Redstone Circuit Engineer นะครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการต่อวงจรสำเร็จรูปก็คือประตูเลื่อน piston นะครับ แบบนี้นะครับ เหยียบแล้วก็ประตูจะเลื่อนออกนะครับ ให้เราเดินผ่านเข้าไป ถ้าเกิดไม่เหยียบมันก็จะปิดแบบนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะ บอกว่ามันเป็นเอามาทำเป็นประตูลับนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยลับเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็บุ๋มลงไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดออกนะครับ ข้างๆ หรือว่าเอาไปวางไว้ในแนวราบก็จะเห็น piston โดๆออกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือมันก็ไม่ค่อยลับแล้วนะครับ สำหรับประตูแบบนี้จะมี ข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเหยียบแล้วเราไม่รีบเดินออกไป เราไปยืนระหว่าง pressure plate สองอันนี้เราจะโดนประตูหนีบนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับตายนะครับ ก็เสียพลังครึ่งดวง แล้วก็โดนดีดออกมานะครับ โอเค เราไปดูวิธีทำกันเลย สังเกตนะครับว่าประตูข้างหน้านี้ผมอัปเกรดให้เป็นแบบสองคูณสองนะครับ ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าก็คือได้ข้อคิดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า บ้านเราไม่ใหญ่พอแล้วเรามานั่งวางวงจรแบบนี้นะครับ ก็ จะปวดหัวพอสมควรเลยนะครับ ผมก็ใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันกว่าจะ แก้ระบบสำเร็จนะครับ สำหรับประตูที่ผมจะสอนเนี่ยนะครับ ก็คือประตูแบบเลื่อนเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำประตูลับแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆศึกษากันไป โอเคครับ สมมติว่าอันนี้เป็นกำแพงนะครับกำแพงบ้าน ต้องเว้นช่องไว้หนึ่งช่องนะครับ ระหว่างกำแพง ปกติคือกำแพงเราจะ ต่อยาวช่องเดียวไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำอันนี้ก็คือต้องเว้นช่องไว้อีกหนึ่งช่องนะครับ ประกบกันแบบนี้ ก็เลยดูบวมๆไม่ค่อยลับ ประตูมันก็เลยไม่ค่อยลับเท่าไหร่ ต่อไปก็วาง piston เอาไว้ระหว่างช่องนะครับ เสร็จแล้วก็วางส่วนที่เป็นประตู ลงไป โอเคครับ ต่อไปก็วาง pressure plate เอาไว้สองข้างนะครับ หลักการทำงานก็คือ เมื่อเราเหยียบเนี่ยครับ ประตู piston จะดันดูดกลับเข้าไปนะครับ แต่เมื่อเราปล่อย piston จะยื่นออกมานะครับ ซึ่งมันตรงกันข้ามกันก็คือว่าถ้าเกิดปกติเราเหยียบเนี่ย piston จะทำงานยื่นออกมานะครับ ถ้าเกิดเราปล่อย piston จะดูดกลับเข้าไป เพราะฉะนั้นเราจะใช้ redstone torch เนี่ยครับเป็นตัวสลับกระแสนะครับ เรามาดูวิธีการวางวงจรเลย ที่จริงเห็นหลายๆคนก็สอนวิธีการทำแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเองก็ไม่ได้เลียนแบบอะไรเขานะครับ ก็คือแต่ละคนก็มีวิธีการทำของตัวเอง ซึ่งแต่ละวิธีการทำก็คือจะใช้พวก redstone พวกทรัพยากรการวาง redstone wire การต่อวงจรที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะสามารถวางยังไงให้มันใช้เนื้อที่น้อยที่สุด แล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดนะครับ โอเคครับ อย่างที่เห็นก็คือผมขุด สองข้างใต้ของ pressure plate ไว้นะครับ แล้วก็ขุดตรงเข้าไปข้างในใต้ piston นะครับ ต่อไปเราจะวางบล็อกนี้ วางบล็อกไว้ข้างหลัง piston นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วาง redstone redstone ไว้ข้างบนนะครับ ซึ่งเราจะให้บล็อกนี้กับ redstone นี้ให้พลังงาน piston ทั้งสองอันนี้นะครับ ส่วนข้างใต้นี้ผมจะวาง redstone torch เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นตัวสลับกระแสแล้วก็เป็นตัวให้พลังงานบล็อกนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วมาดูข้างหน้า ข้างหน้าผมจะวาง redstone wire เอาไว้นะครับ เพื่อให้พลังงานบล็อกนี้เพื่อให้มันสลับกระแสไว้ข้างบนนะครับ นี่ครับเรียบร้อย แล้วก็จะกบจะอะไรก็ได้นะครับ ในการวางกำแพงเอาไว้เพื่อความสมจริงนิดหนึ่ง ในการเอาไปใช้จริงครับแบบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่เหยียบมันก็ปิดนะครับ แต่พอเราเหยียบมันก็จะดูดกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ข้อเสียคือต้องวิ่งผ่านไปเลย คือถ้าเกิดไปยืนอยู่ตรงกลางระหว่างประตูก็โดนประตูหนีบนะครับเสร็จแล้วครับง่ายๆ ความจริงถ้าเกิดว่าเอาไปวางไว้ตรงมุมมุมมุมห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำเป็นประตูลับได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ สมมุติว่านี่คือมุมห้องนะครับ เราเอาวันนี้ออก แล้วก็ทำให้มันเหมือนกันซะเนี่ยนะครับ ก็จะดูเนียนไปเลย จะต่อสวิตช์จะต่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ pressure plate อย่างเดียวก็คือต่อสายออกมานะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับประตูเลื่อนด้วย piston นะครับสำหรับคนที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยหรืออยากจะแลกเปลี่ยนความรู้อะไรก็สามารถที่จะไปกดไลค์ไปพูดคุยกันใน Facebook Page ได้นะครับ Redstone Circuit Engineer ซึ่งผมจะ add ลิงก์ไว้ในวิดีโอ description ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามวิดีโอของผมต่อก็คือผมจะอัปเดตวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม subscribe ได้นะครับผม ข้างบนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ